สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับผมก็จะมานำเสนอรถอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้ จะพูดยังไงดี <laughs> มันเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับเป็นปีหนึ่งที่ลูกค้าชอบเล่นกันนะครับชอบหานะนานๆเราจะได้เข้ามาทีนะตัวนี้เป็นปี 2014 นะครับเครื่อง 2.5 นะครับลูกค้าเครื่อง 2.5 ดูเราสังเกตกระจังหน้า นะครับ นี่ นะครับเครื่อง 2.5 นะครับ ปี 2014 นะครับเราจะขายอยู่ที่ราคา 469,000 บาทนะครับ สวยนะครับลูกค้าเห็นไหมแม็กใหม่ยางใหม่นะดูให้ผมเดินไกลๆให้ดูทรงก่อน นี่นะครับ ดูรอบๆคันนะครับเดี๋ยวผมจะดูได้มาถึงแค่ทางด้านท้ายนะเพราะว่าติด บอและติดข้างหลังนะครับ นี่นะครับ <coughs> สวยนะครับลูกค้าตัวนี้นะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะติดต่อมาเบอร์ผมได้เลยนะครับเซลนุนะครับ 0895154102 นะครับหรือกดที่ลิงก์ ID Line ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ภายใน ดูทางด้านภายในก่อนของแกอยู่ไหมเอ่ย นี่นะครับไมล์ 170,000นะครับคือไมล์แท้นะครับลูกค้าเราไม่กอนะครับไมล์มาแค่ไหนขายเท่านั้นนะครับ นี่นะครับเครื่องเล่นวิทยุใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับเกียร์ นะครับ5เกียร์นะครับ นี่นะครับสวยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะอย่าลืมติดต่อมานะครับเป็นเครื่อง 2.5 นะครับที่วัยรุ่นก็ตามหาเยอะนะครับตัวนี้ เป็นแคปนะครับนะเราเข้ามาแล้วนะ ทักมาได้เลยนะครับ 469,000 ผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะครับ นี่นะครับ รถเรามีเยอะนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงแต่ถ้าตัวเนี้ยหายากนะครับ 2.5 แคปตอนเนี้ยสภาพสวยๆกิ๊บๆแบบเนี้ยหายากนะครับลูกค้าบอกไว้ก่อนเลยบอกความเป็นจริงเลยนะครับ นานๆจะเข้ามาทีนะครับ นี่นะครับ โอเคครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อมาทางด้านเบอร์ผมนะครับ เซลนุนะครับ 0895154102 ครับหรือกดที่ลิงก์ ID Line ได้เลยนะครับ เข้ามาทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย